ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านโพนทันค่ะ
บ้านพลทัน
อยู่กับแม่ทองนะคะ เจ้าของร้านอาหาร ร้านข้าวแม่ทองนะคะ เดี๋ยวสิบกว่าปีแล้วนะคะ ที่เปิดร้านข้าวแกงได้แต่ละมื้อนี่เฮ็ดกับข้าวจักอย่าง
ก็สินี่แหละประมาณสิบปลายอย่างนี่แหละ
มาครบแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด เมนูด้วยกันค่ะ
มาเพียบ
ใช่
อลังการมากเนาะ
ใช่ค่ะ อยู่ลาวสั่งสินค้า Shopee Lazada ง่ายๆ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวดูแลคุณ มีบริการสั่งสินค้าให้ เช็คสินค้าให้ จ่ายเงินปลายทางให้ สนใจสั่งสินค้าเพียงสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นราคาถูกๆ มีสินค้าหลากหลายเข้าใหม่ทุกวัน รับโปรโมชั่นส่วนลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในไลฟ์สด ติดตามเราได้ที่เพจสบายดีมาร์เก็ต หรือเว็บไซต์ สบายดีขีดมาร์เก็ต ดอท คอม ค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีเอ็กเพรสขนส่งไทยไปลาวยินดีให้บริการค่ะ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่งเร็ว ส่งไว สินค้าปลอดภัย มั่นใจหายห่วงค่ะ มั่นใจสบายดีเอ็กเพรสได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการสบายดีเอ็กเพรสนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับไออีกแล้วกับรายการใหม่ของเรานะคะ CEO GO A LAOS ค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ค่ะ แต่วันนี้นะคะจะพาเพื่อนทุกคนนะคะ มากินอาหารที่มีราคาแบบถูกมาก ราคาแค่ ห้าพัน กีบนะคะ เริ่มต้น ห้าพัน กีบ คือถ้าเป็นเงินบาทไม่ถึง น่าจะอยู่ประมาณ สิบ สิบ กว่าบาทนะคะ ห้าพัน กีบ และวันนี้นะคะก็จะมากินอาหารแบบอาหารเขาเรียกอะไร อาหารราดแกงเนาะที่อยู่สปปลาว วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวเช่นเคยค่ะ ก็มากับ ซี อี โอ ของเราค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่ไหนนะน้องไอมันไกลไหมที่ที่นี้ที่ที่น้องไอพาพี่มา
ไม่ไกลเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านโพนทันค่ะ
บ้านพลทัน
ใช่
อ่ะสมมติเราขับออกมาจากสะพานนะเนี่ยเราข้ามสะพานมาประมาณกี่นาทีน้องไอ
ค่ะ ขับรถออกจากสะพานมาไม่ถึง สิบห้า นาทีนะคะ
โอ
ก็ถึงแล้ว
้ นะก็สามารถมาฝากท้องเลยบางทีข้ามมาตอนเช้าเพราะว่ารู้สึกว่าอ่าร้านนี้จะปิดประมาณน่าจะไม่เกินบ่ายโมงเนาะก็จะขายหมดแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่เกินบ่ายสามโมงนะคะ
อ่า อ๋อแล้วก็หนึ่งเลยน่าจะถูกใจแบบเพื่อนๆที่บางทีแบบต้องการแบบ save ค่าใช้จ่ายเนาะอาจจะแบบมาแบบต้องการแบบ
ใช่
save งบอ่าเที่ยวไม่เกินแบบหลักพันเนาะ
อืม กินข้าวกินข้าวไม่เกินแบบหลักร้อยอย่างเงี้ยดีกว่า
เราก็สาม อ่าแล้วเราสามารถที่จะมาฝากท้องนี้ได้เพราะว่าเพื่อนๆที่สปเราก็ร้านนี้ก็มาทานกันเยอะมากได้ข่าวเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยราคาถูก
ค่ะ ใช่ ราคาถูกใช่ค่ะ
อร่อยแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรน้องไงอาหารให้เลือก
มีอาหารให้เลือกมากกว่า สิบสอง เมนูเลยค่ะบอส
นะน่าจะสองเมนูใช่ไหมโอ้โหแต่วันนี้ครับมื้อที่แล้วเราไปแบบ
ใช่
เอ็ม เคกันมา
ไปกินอาหารหรูเลย <laughs> ไปกิน
รู้เนาะ
เอ็ม เค เดี๋ยววันนี้มาลอง
อ่าแต่วันนี้เราลองกินแบบ พื้นๆแบบบ้านๆแต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันใช่ไหมราคาถูกแต่อร่อยอ่ะดูซิว่าจะเป็นยังไงกันใช่ไหม
ค่ะกิน อือฮึใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคตามตามพวกเราไปกันเลยใช่ไหมไป
โอเค หิวแล้วขายจั่งใดแหน่จ้ะ
อาหารหวา
โดย
คันแม่นขึ้นโต๊ะหั้นจานละสิบพัน ข้าวหั้นห้าพัน ขายกับ
อ๋อ
หมายถึง
บ้านได้เยื้องละ
อย่างละอย่างละเท่าไหร่นะฮะ
อย่างละสิบพัน
สิบพันกีบ
อย่างละสิบพันกีบ
สิบพันกีบก็
ประมาณ
สิบกว่าบาท
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไหม
ประมาณยี่สิบไหม
ไม่ถึงยี่สิบบาทหรอก
ไม่ถึงยี่สิบบาท
อ่าประมาณสิบประมาณ
อ๋อ
นะฮะมีให้เลือกโหหลากหลายมากน้องไอ
หลายอย่าง
น่ากินทุกอย่างเนาะ
น่ากินมาก <laughs> แบบว่าถ้าเราจะจะเอ่อราดราดใส่ข้าวก็ได้หวา
อือหือ ก็
ได้ ราดใส่ข้าวอาหารสามอย่างแหละ มันมีสิบห้าพันกับซาวพัน
อ๋อมีสิบห้าพันกับซาว
อ๋อ
ผู้กินบ่อิ่มก็เพิ่ม
พัน
เพิ่มข้าวได้ด้วย
เพิ่มข้าวได้
เพิ่มข้าวเสีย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 ตังค์คิดเท่าไหร่ถ้าเกิดเพิ่มเพิ่มข้าว
เอาแต่เพิ่นสิเพิ่ม เพิ่นเทื่อห้าพันสิบพัน
อ๋อแล้วแต่เพิ่ม อ๋อก็แล้วแต่เนาะมาเดี๋ยวเราจะลองทุกเมนูเลยน้องอายมาจัดมา
ทุกเมนูเลยค่ะ โอเค
เอาทุกอย่างวิมีกี่อย่างเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าวันนี้มีเก้าเนาะ
วันนี้มีเก้าอย่าง
มีขาหมูขาเป็ด
แล้วก็มี
อ๋อมีขาหมูขาเป็ดด้วย
อ่า แล้วอันนี้ขายยังไงขายยังไงครับ
อันตัวนี้ละแม่นสิบพันขึ้นเมือ
สิบพันกีบ
สิบพันกีบ
อ่ะโอเคจัดมาเนาะ
สิบพัน เอาทุกเอาทุกอย่างเลย
เอาทุกเมนู
ทุกอย่าง
เอาทุกอย่างมาเลย
เจ้า
อ่ะโอเคได้
ข้าวเอ่อเอาข้าวสี่จาน
ข้าวข้าวจักจาน ข้าวสิบจาน
เจ้า
อ่ะโอเค
โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะก็อยู่กับแม่ทองนะคะเจ้าของร้านอาหารร้านข้าวแม่ทองนะคะเดี๋ยวมาถามแม่กันว่าร้านนี้เปิดเปิดจักโมงแม่
เรา เราเฮ็ดแล้วก็ประมาณสิบโมง สิบโมงปลาย
อ๋อสิบโมง
สิบสิบโมงครึ่งนี่แหละ
โดย
แต่ว่าเกียมอาหาร
เปิดเปิดจนฮอดจักโมงจ้ะ
ประมาณสองโมงก็หมด อาหารหมด บางเทื่อบ่ายโมง
บ่ายสองสองโมงสองโมงของนี้ก็คือบ่ายสอง
บ่าย บ่ายสอง
แม่ประมาณบ่ายสองนะคะอาหารก็จะหมดแล้ว
แม่นแหละ
อืมแม่เปิดร้านมาจักปีละ
สิบกว่าปีแล้วเดะ
สิบกว่าปี
แม่นแหละ
สิบกว่าปีแล้วนะคะที่เปิดร้านข้าวแกงได้ได้ขายดีทุกมื้อเลยวะ
อั่น มา มาขายดีช่วงที่ว่าเขาเจ้าไปรีวิวร้านนี่ หว่างแล้วนี่นะ หว่าง หว่างต้นปีนี่แหละ
อ๋อ
หลังจากโควิดหยังแล้วนี่นะเขาเจ้าอันน่ะ
อ๋อ ขายเบิดทุกเมนูเลย
หมด
อืม
แต่ละมื้อ
แต่ละมื้อนี่เฮ็ดกับข้าวจักอย่าง
ก็สินี่แหละ ประมาณสิบปลายอย่างนี่แหละ
อ๋อ
อา อาหารขึ้นโต๊ะ นี่ยังยังผัดเผ็ดยังยังบ่ยังบ่แล้ว
ก็คืออาหารก็จะมาเรื่อยๆ
แม่นแหละ เฮาเฮาขึ้นโต๊ะเฮ็ดนำขายนำหั้นนะ <laughs> เออ
อ๋อ อ๋อ ทำด้วยขายไปด้วยนะคะ
แม่นแหละ
แต่ว่าแต่ว่าก็บ่ได้มีแต่ว่าข้าวข้าวราดแกงบ่มีอย่างอื่นนำซี้บ่
แม่นแหละมันมีประเภทเส้น มีเฝอข้าวเปียก
อือฮึ
ข้าวซอย
ค่ะ
เจ้า
อ๋อ
คือ
ก็ไม่ได้มีแต่อาหารราดแกงนะคะ ก็จะมีเฝอ มีข้าวซอยด้วย มีข้าวเปียกด้วยนะคะ
เปียก มีเหลือง
มีหมี่เหลืองด้วย
มี
อ๋อ แบบราคาก็จะอยู่ประมาณ
อ่า
เท่าไรจ๊ะ
จานน้อยละแม่นสิบห้าพันจานใหญ่ละแม่นซาวพันผู้สั่งเพิ่มก็ขึ้นประมาณสามสิบก็มีซาวห้าสามสิบก็มี
สั่งสั่งเพิ่มได้อ๋อ โอเค
และอาหารขึ้นโต๊ะแต่แต่ละอย่างนี่แหละแม่นขึ้นโต๊ะแล้วแม่นสิบพันขึ้นเมือ
อ๋อ ก็คืออาหารขึ้นโต๊ะตั้งแต่ สี่พัน กีบขึ้นไปนะคะ
เออข้าวหั้นจานหนึ่งห้าพันกีบ
ค่ะ
ห้าพันกีบผู้บ่อิ่มก็สั่งเพิ่ม
อืม ก็ ก็ถือว่าแบบขาย
<laughs>
ขายถูกคือกันเนาะ
ขายถูกบ่เฮาเฮาก็บ่ได้ขายแพงหั้นนะ
อืม เออ
เพื่อผู้บ่มีเงินแหน่แล้วก็
อ๋อ
เพื่ออันนั้นแหน่อิงใส่เศรษฐกิจ <laughs>
แม่น แม่นอยู่จ้ะแม่ ตอนนี้โอ๊ย
แม่นแหละ
เศรษฐกิจแบบกำลัง อั่น
เออ
อันนั้นอยู่ โอ้โฮ
อืม
ถือว่า ข ขายถูกมากเลยนะคะ ข้าว ข้าวเริ่มต้นที่ ห้าพัน กีบ ถ้าไม่พอก็สามารถเพิ่มได้ แล้วก็อาหารขึ้นโต๊ะเนี่ยเริ่มต้นที่ สิบพัน กีบนะ คือวันหนึ่งอะก็จะทำ ทำไปด้วยขายไปด้วย ก็อาหารวันหนึ่งจะอยู่ประมาณ แม่บอกว่าประมาณ สิบ กว่าเมนู ก็คือทำ ทำด้วยขายด้วย ทำด้วยขายด้วย อย่างงี้นะคะ ตลอดทั้งวันก็ โอ้โฮ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ ถ้าทำด้วยขายไปด้วยเหนื่อยเหมือนกัน และร้านนี้นะคะ เปิด เริ่ม เริ่มเปิดได้ประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะมาช่วงแบบขายดีๆอะ ช่วงประมาณต้นปีนะคะ เพราะว่า สอง ปีก่อนเนาะเป็นโควิดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พอเริ่มมาขายดีในช่วงต้นปีนี้นะคะ ก็ใครที่มาที่สปป.ลาวก็ฝากร้านข้าวแม่ทองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอทานอาหารกันดีกว่าเนาะ สั่งไว้แล้ว ก็คือวันนี้กินทุกอย่างเลย กินทุกเมนูเลย เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเมนูไหนจะอร่อยถูกปากเราบ้างนะคะ ไป ไปนั่งกัน ตอนนี้นะคะบอส เมนูอาหารก็มาครบแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด เมนูด้วยกันค่ะ
มาเพียบ
ใช่
อลังการมากเนาะตอนแรกตอนแรกพี่คิดว่าน่าจะแบบจานเล็กๆน้องอายเพราะว่าราคาไม่แพงใช่ไหมแต่พอของมาถึงโอ้โหดู
ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ โอ้โฮ จะกินหมดไหม
จาน จานใหญ่มากนะเอาโอเคแล้วเรามามีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวอ่าน้องอายแนะนำให้ให้เพื่อนๆกับอ่าแบบคนที่อยากมาทานเนาะเผื่อจะได้สั่งถูกเนาะอ่ะโอเค
<laughs> ได้ โอเคค่ะ อือฮึ ค่ะเดี๋ยวแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จานแรกนะคะ เป็นผัดถั่วลันเตานะคะ นี่
อ่ามีข้าวโพดด้วยหรือก็ผัดผักไปแหละเนาะผัดผักบ้านเราเนาะ
โอ้ใช่ ผัดผัก คือหน้าตาน่าทานมาก
อ่า
แล้วตัวนี้นะคะ เมนูที่สองเป็นผัดถั่วค่ะ
อ๋อ น่าทานทุกเมนู
และนี่นะคะ เมนูที่สามผัดวุ้นเส้นค่ะบอส
อ่า
แล้วก็ผัดบวบนะคะ แล้วก็ผัดบรอกโคลีค่ะทางนั้นนะคะ
อือหือ
แล้วตัวนั้นเป็นผัดแตงญี่ปุ่นค่ะ
โอ้โหมีแตงญี่ปุ่นก็มีนะราคาสิบพันกีบแต่มีแตงญี่ปุ่นมานะ
ใช่ สิบพันกีบใช่แล้วก็ตัวนี้นะคะ
อ่ะ
เป็นผัดเต้าหู้ค่ะ
อือหืออันนี้
อันนี้เป็นผัดส้มไข่ปลานะคะ
อันนี้พี่ไม่เคยกินเลยนะเดี๋ยววันนี้จะได้ลองชิมดูละนะ
ไม่เคยกินเหรอคะ อร่อยมากตัวนี้
อร่อยมากใช่ไหมวันนี้ต้องห้ามพลาด
แล้วก็ผัด แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นผัดเห็ดออริจิค่ะ และตัวนู้นนะคะ
อืม อ่ะเมนูยอดฮิตเนาะ
ไข่พะโล้
<laughs> ต้องมีใช่ไหม
<laughs> และก็เมนูสุดท้ายค่ะคือตัวนี้
นะ ไม่น่าเชื่อ
จริง อันนี้แบบราคาแบบย่อมเยามากๆราคาแบบราคาเท่ากันเลย
อ่า ตอนแรกตอนแรกคิดเฮ้ยใช่เหรอราคานี้เราก็เลยถามแม่ว่าแม่ขายมีกำไรไหมเนี่ยแม่บอกเอานิดหน่อยพออยู่ได้เนาะ
<laughs> เออ ค่ะ
อ่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นขาหมู
อ่า
นี่ โอ้ น่าทานมาก
สิบพัน
ราคาสิบพัน
ไม่ประมาณสิบแปดสิบเก้าบาท
ไม่ถึงยี่สิบบาทด้วยซ้ำ
ได้ขาหมูละ
ใช่ค่ะ
เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าลองชิมดูเลยแต่ละเมนูว่ารสชาติเป็นยังไงถูกปากเราไหมเนาะอ่ะโอเค
อือฮึ ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะบอสวันนี้
โอ้โหอิ่มมาก
<laughs> กินหมดไหมคะ
นะ เหลือนิดหน่อยเพราะว่าจานมันใหญ่มากนะ
ใช่ค่ะ
คือมากันสี่คนน่ะแต่กับข้าวสิบเอ็ดอย่างเนาะ
สิบเอ็ดอย่าง
โอ้โหคิดตังมาเท่าไหร่น้องไง
<laughs> วันนี้นะคะหมดไป หนึ่งแสนห้าสิบแปดพันกีบค่ะถ้าเป็นเงินไทยเราใช้เรทห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ
อืม อือหือ
ก็หมดประมาณสามร้อยบาทอาหารสิบเอ็ดอย่าง
โอ้โห มากันสี่คนก็คนหนึ่งประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าบาท
มากันสี่คน ค่ะ
แต่กินกับกินอาหารกินกับเกเขาเรียกว่าอะไรเนาะกับข้าวเนาะ
กับข้าว
ไปสิบเอ็ดอย่างเลยแล้วมีขาหมูด้วย
ใช่ ใช่ มีขาหมูอีกด้วยกินไม่หมดนะคะ
โอ้โหคุ้มสุดๆนะเป็นร้านแนะนำเลยเนาะ
ก็ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าแบบอ่าเพื่อนๆคนไหนใช่ไหมเพื่อนๆคนไทยหรือสวลาวใช่ไหมอยากจะมาแบบทานอาหารที่อร่อยด้วยคุ้ม
ค่ะ คุ้ม
แล้วก็อยู่กลางเมืองเนาะ
ค่ะ
แนะนำเลยร้านนี้ชื่อร้าน
ร้านข้าวแม่ทองนะคะ อยู่ที่บ้านโพนทันนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ จนถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเลยค่ะแล้วแต่วันนะคะ
อ่าแต่ แต่ว่าเมื่อกี้แม่กระซิบบอกว่าตอนนี้เรามากินประมาณสักสิบเอ็ดโมง
ค่ะ
แม่ว่าอีกสักชั่วโมงหนึ่งนี่คนจะแน่นละเพราะว่าเที่ยง
เพราะว่า เที่ยง เที่ยงพอดี
ใช่คือถ้าเกิดมาต้องกะเวลาเนาะเพราะว่าโต๊ะก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าอยากแบบมากินแบบชิลๆก็อาจจะมาสิบเอ็ดโมงเหมือนเราใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดมาเที่ยงนี่อาจจะต้องแย่งกันแย่งโต๊ะกันนั่งหน่อยนะ
อืมใช่
อ่ะโอเค
โอเค ก็วันนี้อิ่มอร่อยกันมากๆเลยนะคะวันนี้อายกับบอสก็ขอตัวลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะคะ
อือฮึ อ่า
แล้วถ้าใครที่อยากตามรอยอายกับบอสมาทานอาหารร้านนี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดใช่
location
รายละเอียด location ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะก็
อ่า อ่าตามกันมาได้
ค่ะ
อ่ะโอเค
วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย